รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lung Play Game ครับ ผมลุงใหม่แล้ววันนี้คุณยังอยู่ในเกม Cyberpunk 2077 ฮะ หลังจากที่ ก่อนหน้านี้ฮะคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำเกี่ยวกับการเล่นสาย shotgun และ สาย Mono White ไปฮะวิธีการอัพ perk วิธีการบิว skill ต่างๆนะฮะ วันนี้เราจะมาการอีกหนึ่งสายครับ เป็นสายที่ หลายคน อาจจะอยากรู้ว่ามันเล่นยังไงนะฮะ ก็ถ้าเปรียบตัวละคร ในเกม RPG สัก เกมหนึ่งสายนี้ก็จะเหมือนกับเป็น นักเวทครับ ก็เป็นสาย Net Runner นะฮะ แต่ก็ไม่ใช่เป็นสาย Net Runner จ๋าซะทีเดียวนะฮะ ก็อันนี้ถ้าตามฝั่ง พวกฝรั่งเรียกก็จะเรียกเป็นสาย Big Brain นะฮะ ก็ จะเป็นสายผสมระหว่างIntelligent กับ Cool นะฮะ แล้วก็ เน้นอัพการตอบสนองนะฮะ ก็จะเน้นอัพไปที่สติปัญญา 20 Cool 20 แล้วก็การตอบสนอง 20 นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ skill นะฮะของ ทางฝั่งสติปัญญานะฮะ ก็ผมจะขอ ดูในส่วนของการแฮกด่วนกันแล้วกันนะครับ เริ่มด้วย skill แรกนะฮะ ก็จะเป็น Bloodware นะฮะ อันนี้ก็จะทำให้ความเสียหายของการแฮกด่วนเพิ่มขึ้น 30% นะฮะ ถ้าอัพเต็ม อันที่2นะครับ การกระจายของการแฮกด่วนจะเพิ่ม 2 เท่า หมายความว่าบาง skill ของแฮกด่วนสามารถที่จะไปโดนศัตรูตัวที่อยู่ข้างๆได้ ซึ่งจะมีระยะประมาณ 6 เมตร หรือ 8 เมตร อันนี้แล้วแต่ skill นะฮะ ถ้าการกระจายของการแฮกด่วนเพิ่มขึ้น 2 เท่าก็คือมันก็จะกว้างขึ้นไปอีกนะครับ ต่อมาครับ skill เสียหายหลายแสนนะฮะ ตัวนี้ จะทำให้การแฮกด่วนฮะสร้าง damage แบบ critical ได้ ก็คือจะเป็นไปตามค่า critical ของตัวละครฮะ โอกาสติด cri ยิ่งถ้ามีโอกาสติด cri สูง ก็มี การแฮกด่วนของเราก็จะ มีโอกาสติด cri ขึ้นสูงตามเหมือนกับปืน แต่อันเนี้ยจะไกลกว่านะฮะ ก็เป็นเหมือนนักเวทยิงเวทติด cri นั่นแหละนะฮะ ส่วนอันนี้ครับ เทพเจ้าแฮกเกอร์ อันนี้จะทำให้เราสามารถ craft ตัวแฮกด่วนระดับสูงได้นะก็คือ ไอตัวแฮกด่วนสีม่วงนั่นเองนะฮะ ต่อไปครับ อันนี้ข้อความลับนะฮะ จะทำให้การแฮกด่วน สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 100%กับศัตรูที่ไม่รู้ตัว ก็คือ ถ้าศัตรูยังไม่ตรวจพบเรา การแฮกด่วนของเราก็จะแรงเป็น2เท่าตลอดนะฮะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นผู้สืบทอดบลาดมอสนะฮะ ก็จะเป็น skill ที่เอาไว้ทำการ craft ตัวแฮกด่วนระดับ Legendary ฮะ โอเค เดี๋ยวกลับมาที่ Hack Protocol ครับ อันนี้นะฮะปลดล็อก demon เปราะบางในขณะ จะลดความต้านทานทางกายภาพศัตรูทั้งหมดในเครือข่ายเป็นเวลา 6 นาที ก็คือเวลาเราแฮกโปรโตคอลศัตรูฮะ มันจะมี เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแถว ถ้าเราปลดล็อกได้ครบนะฮะ จะทำให้ ความต้านทานทางกายภาพ ของศัตรูลดลง เป็นเวลา 6 นาที 30% เท่ากับว่า ศัตรูที่อยู่ใน map นั้นหรือ quest นั้นทั้ง map จะถูกลดเกราะลง 30% นะฮะ ต่อไปก็ นี่ครับ แฮกด่วนเปราะบางทั้งคณะ ก็จะทำให้ได้รับความเสียหายจากการ ใช้แฮกด่วนก็คือการใช้เวทของเกมนี้นั่นแหละแรงขึ้นอีก 30% นั่นเองนะครับ แล้วก็ skill นี้ครับ อีก2 skill ที่สำคัญมากๆครับก็คือ Bio Shin Energy นะฮะ อันนี้จะทำให้แรมเรากลับมา เวลาที่เราต่อสู้อยู่นะฮะจะได้ใช้เวทได้รัวๆนะฮะ แล้วก็อันนี้ฮะ ถ้าเรา kill ได้เราก็จะได้ แรมกลับคืนมา1หน่วยนะฮะ ก็เท่ากับว่า2อันเนี้ยเอาไว้รีแรมถ้าเรา kill ในครั้งแรกไม่ตายเลยทีเดียวนะฮะ ต่อไปไปดูในฝั่งของครูนะฮะ การที่เราอัพครูขึ้นมา 20 เนี่ย นี่เลยครับ สายรอบเลนเราจะทำให้ศัตรูเห็นตัวเรายากขึ้นก็คืออัพ2ตัวนี้ฮะ แล้วก็ ค่านี้ครับมือสังหารจะทำให้ ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 15% กับศัตรูที่เป็นมนุษย์นะฮะ โอเคต่อไปครับมาที่เลือดเย็นฮะ เลือดเย็นเนี่ยแล้วก็อัพคล้ายๆกับการ อัพสาย Mono White ฮะเพื่อที่เราจะเอา buff ของ Cold Blood นะฮะเพื่อที่จะ ทำให้เราเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะฮะเพิ่ม ก็เดี๋ยวมันไล่ดูทีละ skill กันอธิบายอีกทีก็ได้อันนี้จะทำให้เพิ่มความต้านทานทั้งหมด 5% ต่อการทับซ้อนของ Cold Blood นะฮะ อันนี้จะทำให้ ลด cooldown ของการแฮกด่วนลง 6% ต่อการทับซ้อนของ Cold Blood หรือของเลือดเย็นนะฮะ ก็จะทำให้เราแฮกศัตรูได้บ่อยขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม ระยะเวลาของ Cold Blood ส่วนอันนี้จะเพิ่มเกราะนะฮะเราไม่รู้หรอกบางทีเราแฮกอยู่ฆ่าอยู่เพลินๆศัตรูบางตัวลอบมายิงเราข้างหลังตายก็มีนะฮะ แล้วก็ เพิ่มความเสียหายในการยิงหัว 50% นะครับ อันเนี้ยอัพไว้เพื่อศัตรูเข้ามาประชิดจริงๆแล้ว ค่าแรมของเราหมด ทำให้เราบางทีต้องชักปืนออกมายิงก็มี เพราะฉะนั้นอัพติดไว้ฮะเพื่อกระสุนบางนัดของเราไปโดนหัวศัตรู แล้วก็ เพิ่มการฟื้นฟูพลังชีวิตทั้งในการต่อสู้และนอกการต่อสู้นะฮะ ก็ ทำให้เรารีเจนเลือดได้ แล้วก็ อันนี้ก็เพิ่มโอกาส 25% ในการ แสดงผลของโคบัตนะฮะถ้าเรายิงติดคี นะครับ อันนี้คือในส่วนของขู่ก็จะคล้ายๆกับของเดิมของสายโมโนไวนะฮะ ต่อไปครับก็จะเป็นการตอบสนองฮะ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า ถ้าคนที่เล่นปืนพก ก็ให้อัพปืนพก หรือถ้าใครจะพกเป็น ปืนไรเฟิลหรือปืนกลสั้นก็มาอัพใส่นี้ได้ไม่ผิด นะฮะปืนกลเบาอ๋อพูดผิดไม่ใช่ปืนกลสั้นถ้าเล่นปืนกลเบาหรือปืนกลหนักก็มาเล่นอัพสายนี้ หรือใครจะเล่นอาวุธประชิดก็อัพมีดนะฮะอันนี้ไม่ผิด ส่วนผมเอาปืนพกแล้วกันหนักน้อยๆก็เหมือนเดิมฮะด้วยบุคลิกของ Netrunner ก็ไม่ควรจะพกอาวุธชิ้นใหญ่ๆนะฮะ มันดูไม่เข้ากันนั่นเอง ก็สายปืนพกนะครับผมก็จะอัพก็จะมี skill อันนี้เลยเพิ่มโอกาสติดคีย์ก็เลยนะฮะ อัพไปเลยเป็น3แล้วก็เพิ่มความเสียหายปืนพกปืนลูกโม่ครับอันนี้ก็เป็น3ไป อันนี้จะอัพหรือไม่อัพก็ได้ฮะเอาไว้อัพตอนแต้มเหลือก็ได้ อันนี้ก็ยังไม่สำคัญเท่าไหร่ อันนี้ครับ เพิ่มความเสียหายที่คอปืนพกปืนลูกโม่อันนี้อัพ อันนี้เพิ่มตัวคูณการยิงหัว ก็อัพให้เป็น3ไปเลย ขึ้นมาอีก 30% นะฮะ reload ไม่จำเป็นเท่าไหร่สำหรับสายนี้ ต่อไปอันนี้ครับ ปืนสั้นเนี่ยถ้าเรายิงระยะไกลเนี่ย ด้วยตัวเกมมันจะถูกลดความแรงลงก็อัพไว้ จะได้ไม่โดนหัก อันนี้เอาไว้เวลาจวนตัว อัพอันนี้เผื่อไว้ก็ได้ ก็ หลักๆของ การตอบสนองเราก็จะอัพแค่นี้นะฮะหรือถ้าใครแต้มเหลือ จะอัพเป็น16แล้วเอา skill นี้เพิ่มก็ได้นะฮะ ก็หลักๆของ Attribute และ Perk เนี่ยก็คือหมดละของสายนี้อัพง่ายมาก ก็ถ้าสมมติ เราไม่เน้นลอบสังหารเลยเราจะมาเป็นสติปัญญา Intelligence หรือจะเป็น ข้างบนก็ได้ฮะ อัพให้เต็ม20 2อย่างนี้ก็ได้หรือจะมาอัพให้เป็น2อย่างนี้ก็ได้นะฮะ โอเค หรือ ถ้าใครอยากเล่นสายอาวุธเทคนะฮะ เราจะมาอัพค่า15เนี่ยที่ตรง สายนี้ก็ได้ เพื่อที่จะ ยิงอาวุธเทคให้แรงขึ้นพวกอาวุธเทคเนี่ย จะอยู่ในนี้ซะส่วนมากนะครับหัวทางวิศวะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ขอพูดถึงแล้วกันเพราะว่า เรายังไม่ได้ใช้ นะครับ โอเคครับต่อไปนะฮะ เราจะมาพูดถึง Cyberware นะครับ Cyberware ที่สำคัญของสายนี้เลยนะฮะผมยกให้เป็น ชิ้นนี้ครับ Cyberware ที่ชื่อว่า NetWatch NetDiver Mark V นะฮะ ด้วยคุณสมบัติของมันก็คือทำให้แฮกด่วนใส่เป้าหมาย สแกนอยู่ก็คือกด R1 นั่นแหละ L1 นั่นแหละ แล้วก็ใช้ แล้วก็ แฮกด่วนไปยังเป้าหมาย3เป้าหมายในรัศมี6เมตรได้ เพิ่มความเสียหายเกิดขึ้นจากการแฮกด่วนเนี่ยอันเนี้ยสำคัญนะฮะ 30% แล้วก็ เพิ่มอัตราฟื้นฟูแรมของ Cyberdeck 9 หน่วย ต่อ 60 วินาที อันเนี้ยสำคัญมากๆสำหรับสายนี้ เพราะว่าเราจะใช้ skill แฮกด่วนเนี่ยค่อนข้างบ่อยมาก เพราะว่าตอนนี้เราเหมือนกลายเป็นนักเวทไปละ นักเวทแห่งยุคอนาคตละกันใช้คำนี้นะ แล้วก็เพิ่มระยะการกระจายของแฮกด่วน 60% คุณเนาะ ก็คือมันจะไป สอดคล้องกับ skill เมื่อกี้ครับของทางสาย แฮกด่วนนะฮะ นี่ เพิ่มขึ้นก็คือเราจะใช้ที่ เหมือนกับยิงเวทหมู่นั่นเองนะฮะ โอเค เมื่อกี้เราพูดถึง Cyberware ชิ้นนี้ไปแล้วนะฮะ ต่อไป ยังมี Cyberware ชิ้นสำคัญอีก นะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยว่าเกมเนี้ย สาย เน็ทรันเนอร์ ขึ้นชื่อว่าเน็ทรันเนอร์เนี่ยของดีๆ อยู่ที่ แปซิฟิกาทีเดียวเลยครับ ก็เดี๋ยว warp ไปที่แปซิฟิกานะฮะเดี๋ยวผมบอกนิดนึง ไอชิ้นส่วน Cyberware เมื่อกี้นะฮะ นี่ครับ ชิ้นนี้ระบบปฏิบัติการเนี่ย ก็คือเรามาซื้อที่นี่ครับ ร้านนี้
Let's make this quick.
หมอนักกล้ามของเรา ร้านนี้ผมชอบมากเลยของดีๆเยอะมาก ก็ตำแหน่งร้านนะครับ ก็จะอยู่ที่นี่ครับ เวลสปริงฮะ warp มาที่สถานีสูบน้ำ เวลสปริงที่อยู่ในเฮลวูดนะฮะ ก็คือ warp มาตรงจุดนี้เลย แล้วก็ข้ามถนนมา ขึ้นชั้น2เจอเลย หมอแกกล้ามโตมาก ใครชักดาบนี่มีจุกบอกเลย นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา warp ไปที่แปซิฟิกากันครับ โอเคครับผมเมื่อเรา warp มาที่ตรงแกนอิมพีเรียลมอลล์ตรงจุด warp ในเมือง แปซิฟิกานะฮะเราก็จะไปที่ตำแหน่งนี้กันครับ
Life's pointless.
Looking to get chipped.
โอเคครับ เมื่อเรามาถึงแล้วก็เข้ามาที่ร้าน
Mm-hmm. And
ริปเปอร์ด็อกเลย
And what?
แล้ว ก็
yes, for
I'll make it worth.
is that so?
ดูของนี้เลยครับ item ที่สำคัญคือตรงนี้ครับ 3 ชิ้นนี้ เห็นไหมครับ จะมีเพิ่มแต้มหน่วยแรมของ Cyberdeck คูณ 5 เรามีแรมเพิ่มขึ้น 5 เพิ่มความเสียหาย critical อีก 45% ถ้าเรายิง เวทหรือใช้แฮกด่วนออกไปแล้ว ติดคลิกก็จะแรงขึ้นไปอีกนะฮะแล้วก็อันนี้ครับ เมื่อ Cyberdeck ถึง 2 แต้มระบบจะปลดปล่อยแรม 30% ที่มี ก็เมื่อเรายิง ค่า ไอ้แรมเนี่ย เหลือแค่ 2 มันก็จะขึ้นมาอีก 30% นะฮะ 3 ชิ้นนี้ลงทุนเลยครับซื้อเลยถ้าจะเล่นสายนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเช็ค Cyberware ครับ แทน ตอนนี้ผมมีน้อยมากเลย ในพวกนี้ นะฮะ แต่ก็เดี๋ยวขอใส่ไปก่อน ก็หลายคนก็จะสงสัยว่าแล้วไอ้พวกเนี้ยแฮกด่วนไปซื้อที่ไหน แน่นอนครับที่นี่เมืองแห่งแปซิฟิกาเมืองแห่งเน็ทรันเนอร์ครับเดี๋ยวจะพาไปซื้อกัน สถานที่ต่อไปที่เราจะไปฮะเดี๋ยวเราจะขับรถมาตรงนี้หรือจะวาร์ปก็ได้นะฮะถ้าใครอยู่ใกล้ๆวาร์ปนะฮะ จากนี้ไปเราวาร์ปไปน่าจะง่ายสุด โอเค วาร์ปไปเลย นี่นะฮะสังเกตว่าร้านที่เป็น ขายอุปกรณ์จะเป็นรูปสัญลักษณ์อย่างนี้นะฮะเป็นคล้ายๆชิปแล้วก็มี ยูโรดอลลาร์อยู่ข้างหลัง คุ้นๆไหมครับตรงนี้ ด้วยเสียงเพลงนี้ ใช่แล้วครับมันคือที่ที่เรามาหา เจ้าผาซีดนั่นเองนะฮะเราก็ไปที่ร้านนี้เลยครับ
Gonna wait till I finish what I have to say? What's on the menu today? Let me show you how.
นี่ครับ มีทุกสิ่งที่เลือกสรรจริงๆ นะฮะ ไอ้พวกเนี้ยเราซื้อไปด้วยเลยก็ได้ ซื้อไปให้หมด เหมาหมดมีเท่าไหร่ซื้อหมด แล้วก็ พวกนี้ครับซื้อไปให้หมดเลย นะฮะ แล้วก็ ทีนี้ครับเราก็จะมา ทำการเช็คของกันเล็กน้อยนะฮะ มาที่ Cyberware ครับ แล้วก็มาที่ Mod ตอนนี้เราจะได้พวกนี้มาแล้วนะฮะ ก็ที่ผมใช้และเห็นว่ามันค่อนข้าง สำคัญ ต่อสายที่ผมเล่นนะ ก็จะเป็น อันนี้ครับ reboot การมองเห็นเอาไว้ใช้ช่วยในการ stealth ฆ่า ในกรณีที่เป็น quest ที่ให้บุกเข้ารัง หรือบุกเข้าไปเอาของ ส่วนอันที่2ครับก็จะเป็นลัดวงจร อันที่3ก็จะเป็นพวกนี้ฮะ อันนี้หรืออันนี้ก็ได้ ไว้เปลี่ยนแปลงใช้ตามสถานการณ์เอานะฮะ แต่ที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็น ช็อตไฟ นะครับ แล้วก็อันเนี้ยใช้กับคนจะแรงดี ดู damage เห็นไหมฮะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าศัตรูบางตัว โดยเฉพาะพวกที่ใส่เกราะหนาๆ บางตัวจะมี คุณสมบัติกันพวกนี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาจะฆ่า ให้ใช้ reboot การมองเห็นแล้วไปหักคอเอาจะง่ายกว่า นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่แม็กของเก่า ก็ใช้อันนี้ ถอดออก อันนี้นานๆทีเอาไปใช้ได้แล้วแต่ปรับเปลี่ยนเอาตามสถานการณ์ตาม quest แล้วกันนะฮะ แต่หลักๆที่ผมจะใช้ก็จะมี reboot การมองเห็นกับ ลัดวงจร นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งผมจะใช้เป็น คือเป็นไฟไปก่อนแล้วกัน โอเค นะครับ เราจะได้ นี่มาละ เสร็จแล้วนะฮะ ถ้าอยากจะใช้ item ที่เป็น แฮกด่วนที่เป็นสีส้มให้เรามา craft เองครับ ที่เราซื้อเมื่อกี้ในเยอะจริงๆไม่ได้ใช้หรอก เราจะเอามา craft ครับ นี่เห็นไหม ของเมื่อกี้ที่เราซื้อมาคือ2ชิ้นนี้ แล้วก็ไอ้พวกนี้ ต้องไปหาเพิ่มวิธีหาเพิ่มนะครับเดี๋ยว จริงๆมันคือการแฮกตู้ที่อยู่ข้างทางนั่นแหละ แล้วอย่างบาง quest หรือบางที่จะมีให้เรา แฮก ประมาณ3แบบ ถ้าใครเคยเล่นอาจจะพอนึกออกนะที่มันจะมี เป็น3ระดับความยากเราพยายามทำอันล่างๆไว้ครับ และเราจะได้ชิ้นส่วน พวกนี้มานะครับ โอเคเดี๋ยวลองไป หาตู้ปลดล็อกกันแล้วกัน เนี่ยครับอันนี้เป็น ตัวอย่างนะฮะ ของการที่เราจะ แฮ็กเอาของมาคราฟพวก quickhack ของเรานะฮะ มันจะต้องเจาะพวกที่เป็น Data Mine 3 เลยฮะ เราถึงจะได้ของดีๆออกมานะครับมันก็จะสุ่มว่าเราจะได้ของประมาณไหน นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกอันนึงนะฮะก็ เวลาเราขุดพยายามขุดให้ได้ Data Mine V3 เลยนะครับเพราะว่า มันจะได้ของดีๆและก็ค่อนข้างเยอะคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปนะฮะ นี่ครับเราก็ได้ของคาพวกนี้มาแล้วนะฮะ ก็ค่อนข้าง หายากนิดนึงแหละแต่จริงๆที่ แปซิฟิก้าก็มีขายนะครับแต่ว่า มันต้องมี skill แฮกเลเวลสูงๆก่อนแล้วเราค่อยไปซื้อมันจะมีระดับตำนานขายให้ วิธีเล่นสายเนี่ยมาถึง พยายามแฮกโปรโตคอล ให้ได้เยอะที่สุดฮะ พยายามดูรูปแบบการแฮกโปรโตคอลฮะคือการเริ่มเนี่ยแถวแรกจะเริ่มที่ แนวนอนแถบขาวนะฮะพอเรากดแถวนี้ปุ๊บแถวต่อไปเราจะกดได้แค่แนวตั้งแถวนี้ถ้าสมมุติเรากดที่ตัวนี้ตัวแรกตัวต่อไปก็จะเป็นแนวตั้งแถวนี้แค่นั้นเองครับง่ายๆพยายามสังเกตดูให้ได้ครับเราจะ สำคัญเนี่ยเราจะเอา ที่ อันเป็นไอซ์ปิกกับอันที่เป็นเปราะบางทั้งขนาดนะฮะ ส่วนอันสุดท้ายถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสองอันแรกสำคัญที่สุดฮะ โอเค ได้แค่อันแรกอันเดียวนะฮะอีกอันหนึ่งไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังสู้ได้อยู่ แล้วก็ อันเนี้ยแล้วแต่การเรียง skill เลยนะแต่ผมอะชอบเรียงด้วยการแพร่ระบาดก่อน แล้วเราก็แอบฮะ สายนี้เราต้องแอบโจมตีจากระยะไกล ไม่ควรบวกเข้าไปใกล้ๆเพราะว่า ตัวเราจะค่อนข้างบางฮะอันนี้ที่ผมบอกบางเพราะว่า ผมไม่ได้ใส่ mod ที่เพิ่ม ป้องกันเลยนะฮะแต่ถ้าใครเล่นแล้วจะใส่ mod ที่เพิ่มป้องกันก็ช่วยให้เรา รอดตายได้ นะฮะระหว่างที่เราใช้เราก็ ยิงไปด้วยก็ได้ พยายามใช้ปืนเก็บเสียงฮะ จะได้ไม่ถูกพบง่ายๆ อันนี้ skill เมื่อกี้เราเปลี่ยนให้เขาเป็น ไซโค ไซเบอร์ไปแล้วนะฮะให้เขาตีกันเอง หลังจากนั้นเราก็สังเกตฮะส่งสัญญาณ เราจะเห็น พรรคพวกเขาที่อยู่รอบๆด้วย อันนี้คือ โดนสอยเก็บหมดแล้ว โอเคครับสำหรับการเล่นสาย Netrunner Big Brain นะฮะก็วิธีเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ ถือซะว่าเป็นอีกแนวทางในการเล่นใหม่ๆที่ผมนำมาเสนอให้เพื่อนๆทุกคนได้ ชมกันนะฮะถ้าสมมุติว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อให้ เป็นกำลังใจให้ผมในการ ทำคลิปต่อๆไปมาให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ